สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงครึ่งปีหลังของคนราศีสิงห์ครับ ดวงครึ่งปีหลัง 2564 ชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคมปี 2564 มีแนวโน้มเป็นเช่นไร ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาชาวราศีสิงห์เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 5 เดือนครับในช่วงครึ่งปีหลัง ดังนั้นชะตาชีวิตของท่านจะมีเรื่องดีๆเข้าหาตัวท่านแน่นอน และตั้งแต่เดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์จะมีการโคจรค่อนข้างดีต่อชาวราศีสิงห์ ดังนั้นจะเกิดโชคใหญ่ต่อชาวราศีสิงห์ครับ การงานของคนราศีสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ งานของท่านจะดีขึ้นจากเดิม ท่านที่ตกงานหรือว่างงานจะได้งานครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคม เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีต่อคนราศีสิงห์ จะเกิดธุรกิจใหม่ๆสำหรับตัวท่าน เกิดช่องทางทำเงินที่ดีขึ้นครับ เรียกได้ว่างานจะสร้างผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี ได้รับการสนับสนุนสำหรับข้าราชการแล้ว ในช่วงนี้จะมีการโยกย้าย และมีการเลื่อนขั้นด้วยนะครับ การงานจะดีมากๆอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม กันยายน และตุลาคม แต่จะมีปัญหาบ้างครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน การเงินของท่านในช่วงครึ่งปีหลัง สถานการณ์จะดีขึ้นจากเดิมครับ เรียกได้ว่าการเงินของท่านจะฟื้นตัว การเงินจะได้รับความช่วยเหลือ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินครับ ดาวพุธคือดาวการเงินของคนราศีสิงห์ครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะมีการโคจรค่อนข้างดีมาก ส่งผลเกี่ยวกับการเงินของท่าน แต่ในเดือนกรกฎาคมนะครับ การเงินของคนราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะอึดอัด หรือในบางท่านเรียกว่าไม่ดีเลยทีเดียว แต่ก็เป็นเพียงเดือนเดียวครับ จากทั้งหมด 6 เดือนในครึ่งปีหลัง สุขภาพในช่วงครึ่งปีหลังค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีครับ ดาวพฤหัสเล็งลัคนาของท่าน ปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุไม่มีมาให้คนราศีสิงห์ต้องกังวลครับ เรียกได้ว่าเทวดาจะคุ้มครองท่าน แต่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านของท่านครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า มีเกณฑ์เจ็บป่วยครับ และในบางท่าน มีเกณฑ์ถึงขั้นป่วยหนักได้ ดังนั้นควรดูแลเอาใจใส่ให้ดี ในช่วงครึ่งปีหลังครับ จะมีความรักเข้าหาตัวท่าน ตัวท่านเองนะครับจะเกิดความรัก ดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาของท่าน จะมีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาเอาใจ มีคนเข้ามาจีบครับ สำหรับคนโสดจะเกิดรักใหม่นะ แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ต้องระวังใจตน เพราะอาจจะเกิดปัญหารักซ้อนได้ครับ แต่รักซ้อนนี้สาเหตุอาจจะเกิดจากตัวท่านนะครับ โชคลาภของคนราศีสิงห์ครับจะมีบ่อยครั้งมากขึ้น หลังจากเดือนมิถุนายนไปแล้วครับ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ถูกหวยค่อนข้างบ่อยครั้ง และมีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่ครับในช่วงเดือนสิงหาคม เดือนกันยายน หมายเลขมงคลตลอด 6 เดือนของคนราศีสิงห์ได้แก่หมายเลข 1 และหมายเลข 9 ครับ ช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์เรียกว่าฟ้าหลังฝนครับ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ